เป็น
เป็นคนที่จะรวยได้จากการมีคู่เนี่ยมีคู่แล้วตั้งตัวได้สมการนี้เลยนะมีคู่เท่ากับรวย
จังหวะดีมาก ดอนเยอะ เออ
สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีครับคุณจอมครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชม สวัสดีครับคุณยุทธครับ
พบกันอีกครั้งนะครับกับรายการวาร์ปทะลุชะตา
วัดทะลุชะตา
และวาร์ปทะลุชะตาในคลิปนี้มาพบกันกับหัวข้อวิธีการรวยที่ถูกโฉลกของ12ราศีในคลิปนี้เป็นราศีกันย์นะครับ
ก่อนอื่นครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราสองคนด้วยนะครับ
ครับทางช่อง YouTube HORAWARP และเพจ Facebook โหราวาร์ปพยากรณ์นะครับใครกดไลค์ขอให้รวยใครกดแชร์ขอให้เฮงใครกดติดตามขอให้สมหวังทุกประการเถิดเข้ามาสู่เดือนใหม่เดือนพฤษภาคมปี65แล้วนะครับตอนนี้ช่อง HORAWARP ของเราก็ได้ฉลองยอด 28,000 Subscribe ผู้กดติดตามนะครับจะ 30,000 อยู่ในเร็วๆนี้แล้วนะครับ ดังนั้นท่านผู้ชมท่านใดที่เป็นผู้ประกอบการร้านค้าแล้วสนใจอยากให้สินค้าและบริการของคุณได้รับการโปรโมทให้โลกรู้มากขึ้นหรือต้องการสนับสนุนเป็นพันธมิตรกับทางช่องเรานะครับก็สามารถติดต่อมาได้ที่ inbox ของเพจ HORAWARP พยากรณ์นะครับ
เจ้าตัวเป็นดาวพุธ
ราศีกันผูกพันกับดาวการงานไอ้เรื่องงานเนี่ยไม่ต้องห่วงราศีชีวิตนี่เหมือนทำงานตลอดเวลา24ชั่วโมงขณะเวลาเข้าห้องน้ำมึงยังเหมือนทำงานเวลากินข้าวไปเที่ยวแม่งก็เหมือนทำงาน
ใช่
โอ้เครียดยิ่งกว่าทำงานอีกราศีอื่นทำงานยังไม่เครียดเท่าราศีกันไปเที่ยวแต่ว่าถ้าเรื่องเงินต้องบอกกันดีมากปกติดาวเนี่ยที่เกี่ยวกับการเงินเนี่ยของทุกราศีนะเขาเรียกว่าดาวศุกร์เป็นดาวเกี่ยวกับการเงินและความรักโดยตรง
สุดยอด โอ้โห
ถ้าพูดง่ายๆให้ทุกอย่างที่เป็นทางโลกการเงินความรักอย่างเงี้ย แต่สำหรับราศีกันดาวศุกร์ยังมามีหน้าที่ของกระดุมพระอีกก็เป็นเจ้าเรือนการเงินอีกเรียกว่า put the right man in the right job ของจริง
สุดยอด ดาวศุกร์เป็นภพที่สัมพันธ์ดีกับภพสุภะด้วยนี่แบบโอ้โหยิ่งไป
ภพสุภะแต่ว่าดาวการเงินสัมพันธ์สุภะ1ราศีกันถ้าเป็นงานเหมาะกับงานต่างประเทศ2ราศีกันดวงการเงินคือต้องได้รับการ
ดีใหญ่เลย
support จากผู้ใหญ่พอสมควรไม่ใช่ว่าเป็นคนเริ่มจากศูนย์ไม่ใช่ราศีกันอย่าบอกตัวเองเริ่มจากศูนย์ไม่ใช่ มึงต้องมีทุนมาสักล้านหนึ่งเป็นอย่าง มันต้องมีทุนแรกเริ่มนิดๆนะจากผู้อุปการะคุณที่เหนือกว่าอาจจะไม่ใช่คนพ่อคนแม่ก็ได้นะแต่เป็นคนที่เหนือกว่ากันแต่เหมือนกับว่ามีบุญสัมพันธ์ร่วมกันที่ต้องมา
ใช่
support เกื้อกูลกันแต่เป็นคนถูกโฉลกกับต่างประเทศจริงๆเพราะดาวการเงินสัมพันธ์สุภาพก็ยังพูดตรงๆว่าเป็นคนดีลกับชาวต่างชาติก็ไม่ได้แปลว่าต้องไปทำงานที่ต่างประเทศและทำงานที่ไทยนี่แหละแต่หมายถึงคุยอะไรกับลูกค้าหรือ partner เจ้านายหรืออะไรที่เป็นต่างชาติเนี่ยกันจะค่อนข้างจะถูกโฉลกกับต่างชาติและดาวพฤหัสที่เป็นดาวสุภเคราะห์ใหญ่เกี่ยวกับบุญกุศลโชคลาภก็ยังทำหน้าที่ดีเป็นพันธุและปัตตนิเห็นไหมเป็นคนที่จะรวยได้จากการมีคู่ด้วยมีคู่แล้วตั้งตัวได้
ค่อนข้าง อะไร ใช่ เป็น จังหวะดีมาก
capture
อันนี้เป็นทิศทางการเงินที่อย่างหนึ่งเลยนะต้อง capture ไว้เลยนะคือถ้าใครโสดนี่ก็จะหวังว่ามั่นคงนี่มันก็โอกาสที่จะลุ่มลุ่มดอนดอนเยอะ
โอ้โห นี่ สมการนี้เลยนะมีคู่เท่ากับ รวยไม่ควรโสดเอาตรง
ในเรื่องของเขาเรียกว่า character ก็ราศีกันย์ก็เป็นอะไรที่เขาเรียกว่าพลิกโอกาสให้เป็นวิกฤต
พลิกโอกาสให้เป็นวิกฤตเสมอ
การที่จะมีคู่หรือว่าจะมีใครเข้ามาในชีวิตเนี่ยก็ละเอียดละเอียดไปจน
จะบอกว่าไม่ต้องละเอียดขนาดนั้นหรอกคนที่เข้ามาส่วนมากเป็นคนดีถ้าเป็นคู่ครองแบบจริงจังนะเพราะดาวเจ้าเรือนคู่ครองจริงจังมันคือดาวพฤหัสไง
<laughs> อ่า พฤหัสดู
กันไม่เหมาะกับรักเล่นๆรักแบบผ่านๆเพราะดาวที่แบบรักชั่วคราวคือดาวเสาร์กลายเป็นทุกข์อีกการมีทำกิจกรรมอะไรบันเทิงหรือเสี่ยงโชคก็ไม่ค่อยดีเพราะเป็นดาวเสาร์อีก
อืม
ดังนั้นเป็นราศีที่จะบอกว่าเสี่ยงโชคไม่ดีงี้เลยว่าโอ้โหไม่มีหนูต้องทำงานหนักเหรอคะอาจารย์ไม่ใช่ก็นี่ไงทางลัดนี่ไง มีผัวจบ
<laughs>
คือมันไม่มีเกณฑ์มีเงินจากโชคลาภที่เป็นหวยนึกออกปะมันมีเกณฑ์2 อย่างคือทำงานและได้รับการ
คือคน
support จากผู้ใหญ่1 2ก็คือมีคู่แล้วได้ดูแลกิจการของเขา2อันนี้คือวิธีรวยของกัน
คนโสดแล้วจะคิดว่าจะต้องไปลงทุนนู่นนี่นั่นเล่นหุ้นเล่นหวยเนี่ยมันก็ต้องดูความเหมาะสมนะถ้าลัคนาราศีกันแล้วอ่ะ
หุ้นต้องเป็นหุ้นแบบถือยาวเพราะเป็นดาวเสาร์ดาวเสาร์นี่คุณต้องมีทุนรองลังแบบโอ้โหกูกะว่าซื้อหุ้นตอนนี้กูรับผลอีก20ปีนึกออกปะคือมึงต้องไม่รีบอ่ะ
เออ ก็ มันก็เหมาะกับลัคนาราศีกันย์เพราะว่าความละเอียดนะเขาเรียกว่าดูปัจจัยพื้นฐานซะละเอียดละออจนกว่าจะซื้อตัวหนึ่งเนี่ยสายคุณอ่ะมันไม่ใช่คนที่เล่นหุ้นเสี่ยงนะซื้อมาขายไป
แล้วก็เป็นราศีที่ไม่ถูกกับราหูอีกเพราะราหูเป็นอริดังนั้นทำอะไรอย่าไปมืดมืดมัวมัวเทาเทามันต้องสายถูกต้องเท่านั้นและราศีกันมาสายถูกต้องแล้วขึ้นเนี่ยไม่ดาวพฤหัสดาวศุกร์ดีหมดเลย
อืม อ่า ใช่
สายถูกต้องคืออะไรสินสมรสไงครับ <laughs> เป็นเงินแบบถูกต้องจับต้องได้ไหมเงินสดที่เป็นแบงค์พันที่เรียกว่าสินสมรสเนี่ยอันนี้ชัดเจนจับต้องได้นะเอามือจับก็ยังอยู่นะไม่ละลายค่ะเนี่ยราศีกันไม่เหมาะกับอะไรที่คลุมเครือการเงินอย่าไปยุ่งกับบิตคอยน์คริปโตราศีอื่นอาจจะเล่นแล้วดีเช่นราศีเมษเล่นแล้วดีเพราะถูกกับราหู
<laughs> ผมรถที่เป็นต้นไม้ เออ อ่า อ่าอ่า อ่า
ราหูเป็นลาภะราศีมังกรราหูเป็นการเงินอันนี้เขาเล่นแล้วดีแต่ราศีกันไม่ได้ราศีกันต้องรูปธรรมจับต้องได้หนึ่งก็คือทำงานเหนื่อยใส่ตัวแทบขาดตายด้วยตัวเองกับสองก็คือมีคู่เป็นใบเบิกทางถึงแม้ไม่มีคู่มันก็มีผู้ใหญ่สนับสนุนนั่นแหละ
อ่า อืม อ่า อืม อ่า
เพียงแต่มันเป็นราศีที่มันไม่มีโชคลาภแบบฟลุกๆไงมันเลยเหมือนกับว่าต้องทำงานตลอดเวลาอะไรเงี้ยแต่ถ้ามีคู่ครับมันก็อาจสบายขึ้นอะไรอย่างนี้ราศีกันเนี่ยนะถ้ายิ่งถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยจะถือคติมากเลยคือเงินของสามีก็คือเงินของเรา
อ่า อืม อ่า อ่า อ่า
ส่วนเงินของเราก็คือเงินของเรา
ก็คือเงินของเรา <laughs> ลัคนาราศีกันย์ก็เป็นพื้นฐานก็คือเป็นคนที่ค่อนข้างละเอียดละออนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคิดอะไรทำอะไรมันก็เป็นรูปธรรมจับต้องได้อะเพราะฉะนั้นไม่ใช่คนที่เพ้อฝันจินตนาการอะไรเยอะมากมายเพราะฉะนั้นเนี่ยทำอะไรมันต้องชัดเจนมีผลงานอะไรก็พิจารณาดีๆเพราะผลตอบแทนคุณเนี่ยเป็นคนที่คิดเยอะอยู่แล้วบั้นปลายมันเป็นยังไงอะไรปันผลยังไงเนี่ยคุณรู้อยู่แล้วนะว่าคุณเป็นคนตัดสินใจแบบนั้นเพราะฉะนั้นก็นี่แหละลงทุนให้ถูกทางเรื่องของการเงินราศีกันย์ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ
โอเค จบเพียงเท่านี้นะพบกันใหม่ในเรื่องของความรักหรือเรื่องอื่นๆนะครับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
ไปเจอเรื่องต่อไป เออ สวัสดีครับ